เรียนรู้จังหวะ Rumba routine basic Basic Movement ชายหญิงฝั่งตรงข้ามกัน เริ่มที่ผู้หญิงถอยขวา ผู้ชายก้าวซ้าย โยกน้ำหนักกลับมาขาตรงข้ามแล้วแยก สลับกันผู้หญิงก้าวซ้าย ผู้ชายถอยขวา โยกน้ำหนักกลับมาแล้วแยก ในขณะที่แยกเท้าให้ทิ้งน้ำหนักสะโพกช้าๆ ต่อไปท่า shoulder to shoulder จบด้วย underarm turn เริ่มที่ผู้หญิงถอยขวาเฉียง ผู้ชายก้าวซ้ายเฉียง โยกกลับมาแล้วแยก สลับด้าน เฉียง โยกกลับ แยก เปลี่ยนด้าน เฉียง โยกกลับ แยก สลับกันไปอย่างนี้จน underarm turn ผู้ชายถอยขวา ผู้หญิงก้าวซ้าย หันกลับมาเจอกัน ต่อด้วยนิวยอร์กจบ spot turn เริ่มที่ผู้หญิงหันซ้ายก้าวขวา ผู้ชายหันขวาก้าวซ้าย โยกน้ำหนักกลับมาแยกเจอกัน เปลี่ยนด้าน ย่ำหน้า โยกน้ำหนักกลับแยกมาเจอกัน สลับแบบนี้ หมุน spot turn ต่างคนต่างหมุนแล้วแยกมาเจอกัน ต่อด้วย hand to hand หมุนจบ spot turn เริ่มที่ผู้หญิงหันขวาถอยขวา ผู้ชายหันซ้ายถอยซ้าย โยกน้ำหนักกลับแยกแล้วมาเจอกัน เปลี่ยนด้าน ทำซ้ำ หมุน spot turn ต่างคนต่างหมุนเหมือนนิวยอร์ก ต่อด้วย Cuban Rock จบ underarm turn เริ่มที่ basic ผู้หญิงถอยแล้วโยก เปลี่ยนน้ำหนักซ้ายขวาซ้าย ขวาซ้ายขวา แล้วหมุนจบ underarm turn ต่อด้วย side step และคูคาราชา จบด้วยเท้าแตะ แยก ชิด แยก และชิด แยก ชิด คูคาราชา แยก โยกน้ำหนักกลับมาชิด แยก โยกน้ำหนักกลับมาชิด แล้วต่อด้วย basic เริ่มต้นใหม่ ต่อไปฝึกนับเข้ากับเพลงนะคะ สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 shoulder สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สอง สาม สี่ สาม สอง สาม สี่ สี่ สอง สาม สี่ ห้า ยกมือ สอง สาม สี่ หก หมุนมาเจอกัน สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง นิวยอร์ก สอง สาม สี่ สาม สอง สาม สี่ สี่ สอง สาม สี่ ห้า spot turn สอง สาม สี่ หก basic สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง hand to hand สอง สาม สี่ สาม สอง สาม สี่ สี่ สอง สาม สี่ ห้า spot turn สอง สาม สี่ หก basic สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง Cuban rock สอง สาม สี่ สาม โยก สอง สาม สี่ สี่ สอง สาม สี่ ห้า underarm turn สอง สาม สี่ หก แตะ side step สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง แยก สอง สาม สี่ สาม สอง สาม สี่ สี่ สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ หก